ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเราอ้วน Can do อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำทำหมูเกาหลีหมูย่างเกาหลี นี่สามชั้นแบบ แบบน่ากินมาก แล้วเราก็ซอสหมักก็ใช้ตัวเดิมที่ทำไก่วันนั้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้อะไรอ่ะข้าวโพดมั้ง
ข้าวโพดอ่อน
แล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกแล้วอันนี้ก็ครีมชีสนี่ อันนี้มาม่าเส้นดำ แล้วก็อันนี้ผักค่ะ ไม่ผักดูเหี่ยวเหี่ยวตากลมนานไว้แน่เลย เดี๋ยวเราเปิดเตาก่อน เตาเราแล้ว อันนี้ปิดไปแล้ว อืม ชิ้นแรกลงไปเลย ลงตรงนี้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิ้นที่สองลงเลย ตรงนี้ ไหนเรากินคนละชิ้นอ่ะ
กินก่อนเลย อันนี้หมูเป็นหมูสามชั้นหมักกับซอสตัวนี้นะครับ ซอส
อืมใช่
ซอส spicy เกาหลีของ ซี พี สีสันออกมาน่ารับประทานยิ่ง
อันนี้ก็เล็กๆก็ลงไว้แล้วก่อนเลย หิว หิวแล้ว ลงไป เดี๋ยวเอาชิ้นใหญ่เดี๋ยวก่อน ชิ้นใหญ่เดี๋ยวเผื่อไม่หมด
หอมมากเลย
จริงต้องมีเนยป่าวะ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวไขมันมันก็ละลาย
ใช่ ไขมันจากหมูสามชั้นเนี่ยจะเป็นน้ำมันให้เราไม่ต้องเนยไปหรอก
อืม ใส่เนยเยอะเดี๋ยวอ้วน
Okay.
นี่สามชั้นเริ่มสุกแล้ว แล้วเราตัด
ตัดก่อนดีกว่าให้มันสุกง่ายๆ
อืม
แต่ตอนนี้หมูชิ้นเล็กๆสุกหมดแล้ว
ใช่ เดี๋ยวชิมหมูชิ้นเล็กก่อนเดี๋ยวเราตัดนี่ก่อน
สุกไหมหมูสามชั้นเริ่มสุกยัง
เริ่มสุกแล้ว
อ๋อ ดีนะหั่นบางๆไว้ นี่ถ้าหั่นหนานี่ยังไม่สุกเลย
แต่ก็หนาอยู่นะ
อืม
มันไม่ค่อย
อุ๊ย มันกระเด็น มันทั้งนั้น
อืม ไม่ค่อยถนัดเลย
จริงๆเราเอาหมูสามชั้นไปผัดกับอันนี้ก็ได้นะไอเนี่ย
เอาลงมาเลยปะ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่เธอ
ไม่เอา เอาไปจิ้มไอ้นี้ก็ได้
ดีไฟหน่อยไหมเขาว่า
อืม
ไฟแรงเอาเรื่องเลยอุ้ย
หมูสองชิ้นไปเลยค่ะ
ลองชิ้นเลย
มานิดนึง
<laughs>
ก็วาง แล้วก็กระเทียม น้ำจิ้ม อุ้ยถ่ายอะไรอ่ะ อืม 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 ร้อน อืม สุดยอด
Okay.
สามชั้นสุกกำลังดีฮะ
ต่อ ใช่
แต่มันดีดมากเลยอ่ะพอปิ้งไว้
อืม
<laughs> มันดีดใส่แขนใส่ขา
สามชั้นสไลด์บางมันกรอบแล้วอ่ะได้ยินเสียงมัน อืม อร่อย แล้วมันจะดีดอ่ะ
อันนี้มันเป็นหมูเกาหลีที่แบบว่าทำง่ายๆเลยนะ
ง่าย
เออ
เหมือนต้องใส่เหมือนต้องใส่เสื้อคลุมอ่ะ
อืมตั้งแต่เสื้อคลุมอ่ะวันหลังกินต้องใส่เสื้อเกราะ ต้องมาต่อสู้กับน้ำมัน
ดูดิไหม้หมดเลยไม่ช่วยกลับเลย เมื่อหนึ่งช็อต เปิดเตาไปเปิดเตามา แต่อุ้ย ตะเกียบไม่ดีสภาพหมู ไหม้หมดแล้วจ้ะ ทิ้งเหรอก็ต้องกิน อุ้ย อ๋อ สุดยอด ร้อน
ดูผักโดนลมเหี่ยวหมดแล้ว <laughs> ผักเหี่ยวหมดแล้ว
สงสารผักเลย
ผักอะไรกินโอ๊กใช่ไหม
ไม่รู้เขาเรียกว่าผักสลัดอ่ะ ใช่เหรอ
อืม ก็ไปลองทำกันดูนะครับ
ค่ะไปลองทำตามกันดูนะเมื่อกี้อะไรไม่รู้ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อน เพราะว่า หมูไหม้หมดแล้ว วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะอย่าลืมไปทำตามกันนะหมูง่ายๆมากไปซื้อตลาด แล้วก็ซอสจากเซเว่น
อืม อืมแค่มีตัวเนี้ยเราก็จบได้ทุกอย่าง
ใช่
ทั้งหมักทั้งจิ้ม
ทั้งหมักทั้งจิ้ม
อืม
กินปิ้งย่างสุดยอดค่ะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะทำคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะคอยติดตามชมของเราแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เรานะคะ วันนี้บ๊ายบาย